อยๆเลย ยังไงจังหวะนี้โอ้โหมาว่ะเพื่อนวายมาแล้ววายมาแล้วจัดได้ไหม เต็มคาราเบลนั่นเพื่อนนะจังหวะนี้โอ้โหเต็มกราฟเลยเพื่อนโอ้โห นินจาซามูไรนั่นเพื่อน เอาว่ะเพื่อนเอาว่ะมาว่ะ ดูเพื่อนเพื่อน5
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
สวัสดีนะผมวันนี้นะผมมาพบกันอีกแล้วนั้นเพื่อนนะในช่องเฮียรวย168นั้นเพื่อนก็วันนี้นะผมเราจะพามาเล่นเกมนินจาซามูไรนั้นเพื่อนเนาะเราก็เล่นในเว็บ clubbet168 นั้นเพื่อนนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนเนาะตามสูตรเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมติด auto spin ไปที่10 auto spin นั้นเพื่อนเนาะมายาวไปจังหวะนี้จะได้คูณเท่าไหร่ คูณ2นั้นเพื่อนเนาะยังฮะยังแบบนี้คือออเดิร์ฟเฉยๆมาดูกันจังหวะนี้คูณเท่าไหร่คูณ3ไปดีเพื่อน มาเริ่มมาแล้วเพื่อนๆโอ้โห มาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะก็สำหรับเกมซามูไรนะเพื่อนเนาะก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยนะเพื่อนเนาะ นินจาซามูไรนะเพื่อนนะของค่าย PG นะเพื่อนนะเป็นเกมที่ยอดฮิตของใครหลายๆคนเลยนะเพื่อนนะมาดูกันวายจังหวะนี้ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเต็มไหมเต็มไหมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนั้นเพื่อนเนาะมาจัดกันยาวๆเลยนะเพื่อนนะจะเป็นยังไงมาลุ้นกัน มาหลักพันจะสอยได้เท่าไหร่เพื่อนๆมาลุ้นกันลงทุน 1,000 นะวันนี้นะมา ขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยจังหวะนี้ยังไงได้หรือเปล่า มาว่ะเพื่อนมาว่ะจัดไปโอ้โห วายสวยๆนะเพื่อนเนาะถ้าเกิดวายเข้าเยอะกว่านี้นี่มีโอกาสลุ้นเลยนะเพื่อนนะ แค่นี้ก็ลุ้นอย่างแบบ เต็มคาราเบลเลยเพื่อนดูโอ้โห รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์เลยนะเพื่อนนะ720 บาทนะเพื่อนเนาะก็ bet ไปที่10 บาทนะ ถ้าเกิดใครที่แบบมั่นใจหน่อยตาที่มั่นใจหน่อยนะเพื่อนเนาะก็ซัดเข้าไปเต็มคาราเบลได้เลยนะเพื่อนนะแต่เมื่อกี้ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะก็เล่นน้อยๆไปก่อนนะเพื่อนเนาะ ทุนน้อยค่อยๆปั้นนะเพื่อนมายังไงเพื่อน ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ยังไงครับเพื่อนยังไง ได้เท่าไหร่โอ้โหตอนนี้นั้นเพื่อนนะก็ขยับระดับมาที่ 2,000 กว่าบาทแล้วนั้นเพื่อนนะ กำไร1เท่าตัวแล้วมาลุ้นกันนั้นเพื่อนเนาะไปเรื่อยๆเลย ยังไงจังหวะนี้โอ้โหมาว่ะเพื่อนวายมาแล้ววายมาแล้วจัดได้ไหม เต็มคาราเบลนั่นเพื่อนนะจังหวะนี้โอ้โหเต็มกราฟเลยเพื่อนโอ้โห นินจาซามูไรนั่นเพื่อน เอาว่ะเพื่อนเอาว่ะมาว่ะ ดูเพื่อนๆ595 บาทนั่นเพื่อนสุดจริงๆนะเพื่อนเนาะ ก็สำหรับใครที่จะตามนั้นเพื่อนนะก็สามารถตามได้เลยนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้นั้นเพื่อนนะก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆยังไงโอ้โหเต็มคาราเบลไปอีกหนึ่งทีนะเพื่อนนะ สุดจริงๆนะเพื่อนนะเกมซามูไรนะเพื่อนเนาะใครที่จะตามได้เลยนะเพื่อนนะวันนี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อนนะก็จะหยุดที่เท่านี้นะเพื่อนนะสำหรับใครนะผมที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดใจกด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม